เปิดตัวที่ชั้น 1 ประตู 4 นะครับทุกคนบรรยากาศวันสิ้นเดือนเมษายนที่สนามบินสุวรรณภูมิครับไปชมบรรยากาศกันฮะ ผมเริ่มจากชั้น 1 ประตู 4 นะครับซึ่งเป็นทางออกของผู้โดยสารและเป็นจุดรอรถของ Grab ด้วยนะฮะ จะเห็นว่าช่วงนี้ประมาณช่วงบ่ายๆนะครับของวันที่ 30 เมษายนนะครับทุกคนมีผู้โดยสารทยอยเข้ามาในประเทศไทยอยู่เรื่อยๆเหมือนกันฮะอาจจะไม่เยอะเท่าช่วงสงกรานต์นะครับแต่ว่าเรียกว่ามีเรื่อยๆนะครับแล้วก็จุดรอ Grab ข้างหน้านะครับเป็นจุดที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะฮะพอสมควรเลยครับในการเข้าเมืองไปในกรุงเทพมหานครครับ จริงๆแท็กซี่สาธารณะตามปกตินะครับก็มีผู้โดยสารมาใช้บริการเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่มีเลยนะครับทุกคนแต่ว่าในช่วงหลังๆนะครับเนื่องจากมีบริการในจุดนี้นะครับชั้น1นะครับด้านนอกอาคารหลายบริการนะครับไม่ว่าจะเป็น Grab นะครับ Delivery นะมีจุดเดียวนะครับทุกคนเข้าเมืองนะฮะที่ชั้น1ประตู 4 หรือ Electric Taxi VIP ด้านนี้กับ CABB ด้านนู้นนะครับทุกคน มีฮะถือว่ามาแบบเรื่อยๆครับเข้าเมืองได้อย่างหลากหลายด้วยครับ ผมเดินเข้ามาในตัวอาคารชั้น 1 ประตู 4 นะครับทุกคนข้างบนจะเห็นบรรยากาศผู้โดยสารหลากหลายครับส่วนใหญ่เป็นโซนยุโรปนะฮะ <laughs> เกินครึ่งนะครับช่วงเที่ยงๆจะเป็นเอเชียนะฮะช่วงบ่ายๆจะเป็นยุโรปแต่บ่ายกว่านี้น่าจะเป็นญี่ปุ่นนะฮะที่ทยอยเข้ามาในสนามบินสุวรรณภูมินะครับมาเที่ยวไทยกันได้อย่างต่อเนื่องนะฮะ และด้านล่างนะทุกคนคือบรรยากาศชั้น 2 ประตู 4 นะครับด้านนี้นะครับต่อมายังชั้น 2 ประตู 3 นะครับประตู 3 ต่อประตู 4 ผมบอกผิดนะฮะ ช่วงบ่ายๆจะเห็นบรรยากาศผู้โดยสารที่หนาแน่นขึ้นแบบนี้นะครับซึ่งต่างจากตอนที่เราไลฟ์เป็นช่วงเที่ยงมากๆเลยนะฮะและจริงๆนะทุกคนตอนนี้เรามารอลุ้นกันนะครับน่าจะมีผลที่ออกมาในช่วงบ่ายนะครับวันอังคารนี้นะฮะ30 เมษายนว่าตัวเลขผู้โดยสารที่เดินทางเข้าไทยนะครับสิ้นสุดที่วันที่ 28 เมษายนจะถึง 12 ล้านหรือยังนะครับมารอลุ้นไปด้วยกันนะครับ และแล้วที่นี่คือบรรยากาศชั้น 4 ประมาณประตู 5 นะครับผม <laughs> เดินไล่มาทุกชั้นเลยนะฮะก็จะเห็นบรรยากาศในภาพรวมนะครับหลังจากที่เราไม่ได้มาไลฟ์กันนานมากๆหลายๆวันนะครับซึ่งผู้โดยสารยังคงนั้นอุ้ยทุกคน ชั้น 4 เคาน์เตอร์เช็คอินประมาณ row L นะข้างหน้า ลอง take ไปเลยฮะ กรุ๊ปทัวร์โซนจีนทุกคน กำลังมารอต่อคิวกันนะเพียบเลย และตอนนี้ผมกำลังเดินตามช่องแคบเล็กๆชั้น 4 จากประตู 5 ไปประตู 6 นะครับทุกคน ถือว่าคิวยาวประมาณนึงนะครับแต่ไม่ถึงกับ เยอะมากแต่ว่า <laughs> มันเหมือนเป็นก้อนเลยอ่ะก็ผมเดานะเนื่องจากตัวนี้อุ้ยขอบคุณครับที่มาซื้อของไทยนะมีหลายกล่องแล้วส่วนใหญ่สไตล์ผู้โดยสารกลุ่มทัวร์ทรงจีนนะเป็นลูกค้าชั้นดีเสมอขอบคุณมากๆฮะกับบริเวณนะครับคิวนะครับที่จะเปิดของสายการบินอะไรอ่ะไม่ใช่ฮ่องกงนะแต่สายการบิน Capital Airline ทุกคน Capital Airline นะเดินทางไปนานหนิงที่โร L12345 ประมาณนี้ฮะยังไม่เปิดนะครับแต่พี่ๆกรุ๊ปทัวร์มาต่อคิวกันแล้วนะฮะถือว่าวันนี้เรามาเปิดคลิปนะครับหลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปสนามบินสุวรรณภูมิเป็นนานมากนะครับดูบรรยากาศความจอยในภาพรวมกันต่อไปฮะบรรยากาศบ่ายๆวันนี้นะครับ <laughs> วันนี้ ผมอยู่ที่โถงอาคารผู้โดยสารขาออกโซน International Departure นะครับกรุ๊ปทัวร์นะครับเดี๋ยวคงมีให้เห็นอีกหลายกรุ๊ปกางเกงช้างฮะใส่อยู่นะครับทุกคนในบริเวณชั้น 2 ชั้น 4 ประตู 7 ฮะจริงๆผมอยากจะไปเดินดูที่โถงอาคารผู้โดยสารขาเข้านะแต่ผมตาม feeling จริงๆนะครับ เดินขึ้นไปนะครับแล้วมีญาติๆเขามารออยู่กันเยอะนะผมก็เลยเกรงใจนะครับขึ้นมาถ่ายชั้น 4 ดูสักหน่อยซึ่งโอ้แถวแถวโซนประตู 7 นะครับชั้น 4 นะครับกับเก้าอี้นะของพี่ๆผู้โดยสารข้างหน้าเป็น พระนะครับน่าจะเป็นพระสายเนปาลนะกับคิวซ้ายมือนะครับสายการบินโซนจีนทุกคนไปเซี่ยงไฮ้ครับยาวเหมือนกันนะนี่เลยชั้น 4 ประตู 8 นะครับ หลายกรุ๊ปมากๆนะครับกรุ๊ปของ คุณน้าคุณตาพระสงฆ์นะครับโซน น่าจะโซนเนปาลนะกับกรุ๊ปทัวร์ทรงจีนมีอยู่ทุกประตูทุกคนลูกค้า หลักของเราเลยนะฮะ เรามาดูแล้วเราต้องดูให้สุดทุกคนด้านนอกอาคารบริเวณโถงอาคารผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศนะครับรถบัสมาส่งกรุ๊ปทัวร์ที่น่าจะมาเที่ยวช่วงสงกรานต์อุ้ยถุงบิ๊กซีทุกคน ถุงบิ๊กซี <laughs> ผมเดานะโอ้ใช่ถุงบิ๊กซีนะสไตล์เท่นะเอาไปใช้ต่อได้ด้วยนะของพี่ๆกรุ๊ปทัวร์นะรถบัสมาส่งหลายคันมากๆครับด้านนอกอาคารตอนนี้แต่ไม่ได้จะมีแค่ถุงนะทุกคน ช่วงหลังๆนี่ลูกค้าชาวต่างชาตินะมาซื้อสินค้าไทยเพียบมากๆครับขอบคุณไม่รู้กี่รอบนะแต่ยังขอบคุณได้เรื่อยๆนะครับถ้าอยากมาซื้อของไทยกันหนาแน่นแบบนี้นะครับไปกันต่อทุกคนครับวันนี้นะฮะเป็นการเดินพาทุกคนทัวร์หลังจากที่เราไม่ได้มาถ่ายคลิปนานนะฮะที่สนามบินสุวรรณภูมิ ตัวในอาคารกันหน่อยนะครับกรุ๊ปทัวร์เยอะมากจริง และแล้วนะครับทุกคนหอมปากหอมคอกับบรรยากาศขาออกมาแล้วนะครับเรามาดูขาเข้ากันบ้างนะข้างหน้าเป็น โถง Exit B-Boy ขาเข้าระหว่างประเทศนะครับที่ผู้โดยสารกำลังออกกันนะครับถือว่าวันสิ้นเดือนเมษายนวันนี้ยังมีความคึกคักอยู่ในช่วงบ่ายๆนะครับซึ่งตอนเที่ยงเราไลฟ์กันมาแล้วเห็นบรรยากาศค่อนข้างโล่งกว่านี้ก็เริ่มรู้สึกว่า น่าจะมีการซาลงของผู้โดยสารหรือเปล่าแต่ตอนบ่ายไม่ซาเลยนะครับเอาละครับทุกคนน่าจะได้เห็นบรรยากาศสนามบินสุวรรณภูมิช่วงสิ้นเดือนเมษายนกันไปแล้วนะครับส่วนตัวเลขนะครับอย่างเป็นทางการของผู้โดยสารที่เดินทางเข้าไทยเดี๋ยวรอข้อมูลจากกองเศรษฐกิจการท่องเที่ยวททท.อีกครั้งนะครับเรามาว่ากันอีกทีหนึ่งผมนำมาสรุปให้ทุกคนดูแน่นอนฮะขอบคุณทุกท่านที่คอยติดตามรับชมกันมาเสมอนะครับเรามีไลฟ์สดตอนเที่ยงต่อบ่ายนะครับแล้วก็คลิปตอน 6 โมงเย็นนะครับเราจะกลับมาแล้วนะครับทุกคนฝากติดตามด้วยฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ